กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพี่น้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มีเรื่องแปลกๆครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชม นอนไหลเกือบตายครับท่านผู้ชมโอ้ยไหลเบิดคืนเพิ่นว่าซั่นครับ มีผีสองผัวเมียล่ะครับมาหาเนาะครับเนาะมาอำก็ได้ครับคันถ้านอนไหลนอนอำนี่ มักจะเป็นผีครับมาขึ้นทับร่างครับท่านผู้ชมเนาะผีสองผัวเมียนี่มาหากับลูกอุ้มลูกมาหา มาเถียงกันว่าสิเอาลูกไปทิ่มครับท่านผู้ชมเนาะ ที่สำคัญนี่มาบอกเลขนำครับ มาบอกเลขพี่น้อยนำครับเนาะโอ้ยเด็ดๆครับท่านผู้ชมสิเป็น2ตัวหรือ3ตัวพี่น้อยทาอยู่ในบ้านครับ แต่ลูกผีนี่นาเละเด้ FC ลูกผีนี่นาเละเบิดเลยครับ แล้วก็นอนเคลิ้มหลับไปอีกฝันเห็นพญานาคบาดนี้ครับ พญานาคนี่ท่อนบนนี่เป็นพระท่อนทางล่างนี่เป็นพญานาค ตัวสีดำใหญ่ครับท่านผู้ชมเนาะ สั่งแปลกบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อว่าซั่น ไปถามพี่น้อยกันครับว่าเลขเด็ดๆงวดนี่ผีที่อำนี่สิมาบอก3ตัวหรือ2ตัว สิมาบอก3ตัวหรือ2ตัวแล้วก็พญานาคนี่สิมาบอกตัวไหนเนาะครับเนาะ ไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าวกันครับ กับสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นจังไดครับเรื่องเล่าว
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันว่า อันส่วนบนนี่สิเป็นผู้หญิงอะนะส่วนหลังสิเป็นพญานาค
ว้ายเจ้าของเองนี่บ่ครับ
จ้าบ่อันฝันเห็นพระนั่น
<laughs> ครับโอ้นึกว่าแต่เจ้าของเอง
<laughs> บ่
พระ
พระฝันเห็นเพิ่นวันซะ
ครับ
บัดนี้ ข้อยก็เลยว่าเอ้ามีบัดนี้ผู้หญิงสองคนผัวกับเมียว่าซั่นซะ
ครับ
ผู้หญิงย่างมาอุ้มลูกมาพอมันก็ผิดกัน ว่าสิเอาลูกนั่นไปถิ่ม
ครับ
เด็กน้อยน่ะพอเป็นเด็กน้อยผู้หญิง
ครับ
บัดตานี้ข้อยเด้อว่าสิเอาไปถิ่มเฮ็ดหยังเอามาให้ข้อยข้อยขอข้อยอยากได้ข้อยว่า
ครับผม
คันเด็กน้อยผู้หญิงนี่ข้อยอยากได้อยู่ข้อยว่าถ้าผู้ชายนี่ข้อยบ่เอาข้อยว่า
ครับ ครับ
บัดตานี้เราก็เลยเอาให้ ไปเปิดเบิ่งหน้าหน้าเปื่อยคือหน้าผีนี่พ่ะ
เด็กน้อยนั่น
เด็กน้อยนั่น
อุ๊ย
หน้าเปื่อย
ครับ
ข้อยก็ไหลเมื่อคืนนี่ <laughs> ไหลเลย
ไหลเลย
บัดนี้เด็กน้อยนั่นสิเป็นหนึ่งอยู่บ่ผู้หญิงก็เป็นสี่บ่ข้อยว่า
ครับ
จ้า
เด็กน้อยเป็นหนึ่งผู้หญิงเป็นสี่ครับ
จ้า ก็ อีกสองคนนั่นผู้เมียกับผัวนั่น
เมียกับผัว
เป็น แม่น
เป็นตัวใดล่ะบาดครับพี่น้อย ให้
ผู้หญิงนี่ก็ สี่บ่40 50แล้วผู้เด็กน้อยผีแม่นบ่ล่ะมันก็ ตายก็40 50นั่นติ
อืม ครับอันเดี๋ยวบะ
แม่นบ่ล่ะ
ครับบาดนี้อัน พระนี่ส่วนตัวนี่เป็นพระส่วนหางนี่ส่วน
เป็นคือจังพญานาคนี่
ส่วนหัวนี่เป็นตัวพระส่วนแบบลำตัวนี่เป็นยาวคือพญานาคนี่
แม่นเครื่องส่วนนี่ส่วนนี่ส่วนบนนี่
โอ้ ครับครับ
เป็นคือจังพระแต่ว่าหากเป็นผู้หญิง
ครับ
พระนะวันซะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆผู้หญิงแต่ว่าหากเป็นพระ
อื มครับครับ เพิ่น
องค์สีดำ
องค์สีดำ
แม่น
เพิ่นได้มาบอกเลขบ่ล่ะครับบาดนี้
คิดว่าเพิ่นจักสิมาบอกมาหยังบ่ฮู้ล่ะแต่ว่า บัดนี้อีกคราวหนึ่งก็มีผัวกับเมียนั่นอุ้มลูกมาแต่หนูก็บ่ทันได้หนีจากดอกอันหม้องพระนั่น
ครับ
ก็ยังเบิ่งอยู่ว่าซั่นซะเบิ่งรูปร่างของพระนั่น
ครับ ครับ
ก็ได้ผัวกับเมียน่ะมันจะเอาเด็กน้อยไปถิมตาเนี่ยหนูเลยว่า ขอไว้ซะเด็กน้อยผู้หญิงอยากได้
ครับ
ไปเปิดเบิ่งหน้าพนาเปื่อยเละออกคือผีนี่ห่วย
โอ้ครับผม
เพราะว่าเด็กน้อยมันก็
หนึ่ง
เป็นหนึ่งบัดผีมันก็ต้องเป็นศูนย์แม่นบ่ล่ะก็40
ครับ
50เด้อ010อันเป็นจั่งซี้นะ
อ๋อครับผมมักชื่นชอบเลขชุดนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่อันพญานาค
หลักๆนี่มัก40 50นั่นล่ะ
หลักๆ40 50
จ้ะ กับ 01นี่ก็มักอยู่แต่ว่าเด็กน้อยผู้หญิงนี่มันสิ
ครับผม 01
คิดว่ามันเป็นน้ำสี่ก็14บ่
4 14
14
ครับอันผัวกับเมียสองคนก็เป็นสองแล้วเนาะ
จ้ะ
214บ่เนาะ
214บ่จ้ะ
ครับผม 214แล้วก็คันถ้ามันตัดเลนก็แปลเป็นอีกอย่างหนึ่งก็40กับ50
จ้ะ จ้ะ หลักๆนี่มักเลยล่ะ40 50นี่
ครับ พญานาค
พญานาคนี่
กับพระนี่ พระนี่ก็7
ค่ะ
พระเก้าครับพระเก้าก็ได้ 7ก็ได้
<laughs> แต่ว่าส่วนบนนี่สิเป็นพระนะส่วนล่างสิเป็นคล้ายๆพญานาค
แต่คันพระ
เพราะว่าได้ไปลูบไปค้ำเพิ่นอยู่
ครับ แต่คันพระนี่ผู้ลางคนเพิ่นจะว่าแปลเป็น7เด้ครับ
เดี๋ยวนี้ จ้ะ
พญานาคส่วนนี่เป็นเก้าเอา79ก็ได้เนาะตัวนี้เนาะ
7 9 จ้ะ
อืมครับผม ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับ
จ้ะ <chuckles>
พี่น้อยของเฮาลองเบิ่งครับ
ค่ะ
ติดตามไปฝาก FC แบบด่วนครับฝันต่องวดงวดที่ผ่านมากันก็โอ้ผิดพลาดนิดเดียวก็ขอโทษขออภัยครับท่านผู้ชมเนาะผู้เฒ่าเอาแหวนมาให้ก็บ่เป็นหยังครับงวดนี้16สิงหาคมพศ2566เนาะครับเนาะ
<laughs>
แก้มือครับพี่น้อยของเฮาครับฝนตกพอดีครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ <laughs>
ฝนก็ตกบรรยากาศดีอีสานบ้านเฮาครับ
บรรยากาศครึกครื้นได้
มีอิหยังเพิ่มเติมอีกครับพี่น้อย
ส่ำนี้แหละ
มีอีกบ่ครับ
บ่มีดอกค่ะมีแต่ส่ำ
บ่มีมีซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ยกราบขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่น้อยขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพี่น้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นผีครับท่านผู้ชม ผีสองผัวเมียมากับลูกเล็กน้อยนาเละล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ กับพระครับพระกลายเป็นพญานาคครึ่งโตครับท่านผู้ชมให้ FC แปลซอยบ่าวแอมเราทงนำครับเนาะแล้วก็เพิ่นแปลมาให้ครับเป็นเลข2ตัวครับ 40 กับ 50 ครับ 40 50 ครับ แล้วก็79 79เนาะครับ FC เนาะแต่อย่าลืมว่าเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลข6นำจักหน่อยครับ เป็น 76 ก็ได้ครับคันถามมักเลข 3 ตัวนี่เป็น 214 214 ครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับพี่น้อยครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ